เออที่รักวันนี้เรามาขับรถชมวิวกันที่ป่านะเป็นไงล่ะอันนี้รถผมซื้อมาสิบกว่าล้านเลยนะเป็นไงล่ะที่รักชอบหรือเปล่า
ชอบก็ผีมึงดิ <laughs> กูเป็นลมแล้วนี่กูเมารถเว้ยมึงให้กูมานั่งรถทำไมวะเนี่ย
โอ้ที่รักที่รักรู้เปล่าว่าหลังจากที่ผมซื้อรถจี๊ปมาผมต้องมาแต่งผักเพิ่มเนี่ยเห็นไหมมันมีเออโครงสร้างอะไรเปลี่ยนแปลงขึ้นไปแถมยังมีหลอดไฟนีออนด้วยอ่ะที่รักไหวหรือเปล่าเนี่ยโอ้แต่ที่รักไม่ชอบรถผีสิงของเราเราก็จะทิ้งมันไปแล้วกันนะเดี๋ยวผมจะไปทำลายรถนั่นเองแล้วกันนะ
กูเมารถ
แกเจ้ารถผีสิงแกไม่อาจทำให้ฉันต้องเสียตังค์แถมยังไม่ทำให้เมียฉันถูกใจอีกด้วยแกตายดินี่ยิงไปเลยแกโดนแน่และไฟหลังก็โดนด้วยนี่เฮ้ยว่าแต่มันมีอะไรอยู่ในพุ่มไม้วะน่ะนั่นมันตัวอะไรวะน่ะคล้ายๆพี่โตเลยยิงแม่งเลยเหมือนไส้อ้างปลาคอเออ
เฮ้ยที่รักที่รักจะมานอนเล่นกลางป่ากลางเขาไม่ได้นะ
นอนเล่นพ่อดีวีซอสมะเขือเทศด้วย
ที่รักที่รักไปแล้วกันนะโอ้ยนั่นมันเสียงอะไรวะน่ะโอ้นั่นมันตัวอะไรทำไมโอ้นั่นมันค้อนนี่ยิงแม่งเลยตัวอะไรวะน่ะและคราวนี้มันกำลังเอ๋ยอยู่มันกำลังยิงรถจี๊ปอยู่ดีเนี่ยที่ที่รักซื้อรถจี๊ปมาไม่งั้นฉันตายไปนานแล้วนี่เนี่ยยิงเข้าไปอ้าวชิบหายแล้วโอ้ยรถจี๊ปพังต้องวิ่งแล้วโอ้ยชิบหายแล้วไกลแล้ว
โอ้ไม่นะเรียบร้อยฮะสองกูผัวเมียแล้วก็รถจี๊ปผีสิงต้องมาแพ้ไอ้กับยักษ์สานะครับนะเออมันมีเขาเลยอุ้ยมันก็เกือบตายเหมือนกันนะเนี่ย เว้ยเอามาทางนี้ติดหินติดหินเอามาทางนี้เว้ยเอาอันนี้ก็ติดเหมือนกันเว้ยทางดีๆมีไม่ชอบนะครับนะสำหรับ ไอ เอส โอเคโอ้โหค่อนข้างจะแหลกนะวันนี้จะมาเล่นตัวละคร Orc Lord กันเอา โอ้โหเข้าไปใต้ map Orc Lord นั่นเองนะครับซึ่งมันมีราคาที่หนึ่งร้อยสามสิบเหรียญกันทีเดียวพอๆกับ golem เลยนะครับนะซึ่ง Orc ก็มาจากคำว่า ogre ซึ่งแปลว่ายักษ์กินคนนะครับเออสำหรับ Orc Lord นะครับนะมันเป็นยักษ์ที่ไม่เหมือนยักษ์ไทยนะครับนะเพราะว่ามันจะไม่มีลวดลายและฟันมันก็น่ากลัวมากๆและตามันก็แบบฉันจะฆ่าแกแล้วก็มีรอยแผลเป็นด้วยแล้วมันก็ถือค้อนด้วยนะครับนะแถมยังมีผ้าพันมือด้วยเออแล้วมันก็มีหนองด้วยนะครับเออแล้วมันก็มี black nipple ด้วยนะครับขอไม่แปลแล้วกันนะ <laughs> ลองให้มันยืนบนนี้อยู่โอ้โหขาอ่อนขึ้นมาทันทีเลยมึง <laughs> โอ้ยคอหักโอ้ยโอ้ยตกไปแล้วเอาเอาเฮ้ยตะกี้ขามันยันไว้อยู่เว้ยลองวางให้ขาข้างนึงมึงหล่นลงไปดูครับนะโอ้ตกไปแล้วเอาเรียบร้อยเอาเอาติดค้อนนะครับนะแล้วก็ติดเท้าด้วยลองให้ออกอีกตัวโจมตีมันดูมันจะเป็นยังไงอุ้ยมันปาค้อนโอ้ยตกลงมาเอ้าเป็นไรวะเอ้าตายเลยช็อตเดียวตายนะครับนะโอ้โหโคตรโหดเอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะนี่มันท่าแหกขานี่ <laughs> ออกมึงเป็นยิมนาสติกแล้วเหรอนี่ส่องสปอตไลท์ไปเลยนะครับนะนี่เป็นไงออกยิมนาสติกนะครับนะดูหน้ามันดิเออกูไม่ชอบเลยเออน้องโอ้โหน้องต้องแขนนะครับนะน่ากลัวมากส่วนมือข้างนี้ว่าไงโอ้ปล่อยไว้อยู่เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะเฮ้ยออกมันมีสามนิ้วเหรอเฮ้ย <laughs> ออกมีสามนิ้วนะครับนะเล็บอย่างดำอ่ะโอ้โหไปแปรงเล็บมั่งเดี๋ยวก่อนนะแปรงเล็บ <laughs> ไม่ใช่ไปขัดเล็บมั่งนะแล้วเล็บเท้าโอ้โหนิ้วเท้าก็มีแค่สามนิ้วเหมือนกันนะครับนะเออลองให้มันเจอกับสเกิร์ตดูนะครับนะนี่ฉันคือเออยมทูตโอเมนโอ้ยออกบอกอะไรของมึงออกบอกไม่รู้สึกเลยนะครับนะเท้าไม่ได้ติดกับพื้นนะครับนะทำให้ยูนิตไม่สามารถขยับตัวได้และสเกิร์ตมึงทำอะไรของมึงเนี่ยขา แขนติด ทำอะไรวะเนี่ยและสเกิร์ตแม่งก็เดินช้าๆนะครับนะมึงวิ่งเป็นไหมเนี่ยสเกิร์ตเฮ้ยจะจับสักทีว่าเฮ้ยนี่โอ้ยดึงมาแล้วนะครับนะโอ้โห skill ออกไม่โดน ติดเอาลงมาแล้วออกตกมาแล้วนะครับนะซึ่งตอนนี้สเกิร์ตมึงทำอะไรวะเอ้า ทุกคนเห็นป่ะตอนนี้สเกิร์ตมันทำอะไรและตอนนี้สเกิร์ตแขนติด โอ้ยเหี้ยเลยออกหลอดบอกโอ้โหกูโดนจับโดนจับเหวี่ยงนะครับนะออกอะไรของมึงนี่ปาค้อนใส่ตัวเองเฉยนะนี่โดนสับสับไปดิว่าไงฮะไอ้นี่ปาหลอดบอกปาค้อนนี่อะไรจบนะนี่ skill อู้หลบ skill ได้โคตรเฟี้ยวอ้าวแต่ตาย อะไรวะเนี่ย ไอ้ออกไอ้กระจอก
Two seconds later.
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกันนะอ้าวยิบหายแล้วเพลงเปิดแล้วแสดงว่าโอ้ไอ้ออกมึงป่า ขอโทษออกเอาอ้วกลงไป สเกิร์ตแขนติดนะว่าสเกิร์ตมันไม่ได้เดินบนดินมันจะเป็นอย่างนี้ เลยและตอนนี้นะครับนะออกเข้ามาใกล้แล้วสเกิร์ตบอกกูจะใช้ skill ใช้ไม่ได้นะครับนะเออแขนไม่ติดกับพื้นนะเออมือไม่ติดกับพื้นก็เลยใช้ skill ไม่ได้นะครับซึ่งตอนนี้สเกิร์ตบอกโอ้โหนี่ก็ปาใส่หำกูอย่างเดียวเลยนี่โอ้เต็มหำเขาเลยเต็มเต็มหำครับจังหวะนี้สเกิร์ตบอกเบาได้เบาพี่น้องเอ้ยแต่ตอนนี้ออกรอบอกกูจะมาตีระยะใกล้แล้วมึงฟาดอะไรของมึงวะออกสเกิร์ตก็ทำอะไรไม่ได้ครับพงือพงางอยู่ข้างบนนะครับนะเออแต่แขนข้างหนึ่งมันลงมาแล้วว่ะแล้วตอนนี้ออกบอกกูไม่ปาคอแล้วมันอยู่ใกล้กูเพราะฉะนั้นกูตีนี่เอาตีไม่โดนติดอีกเอาเอาอะไรของมึงมึงทำอะไรกันเนี่ยเอาอะไรสเกิร์ตมึงทำอะไร สเกิร์ตมึงทำอะไร เอาดูดูมัน เอา What the fuck ไอ้ออกนี่ก็ฟาดไม่โดนสักทีเอานี่ฟาดนี่มึงตีอะไรของมึงวะนี่ตีอะไรของมึงตีไม่ได้ไอ้ออกอินเฟอร์โนกูว่านะมึงมีข้อเสียแค่อย่างเดียวคือมันสมองมึงไม่ค่อยมีว่ะ เออซึ่งตอนนี้สเกิร์ตบอกใช้พลังเอาเขานี่ออกโยนค้อนใส่เออแค่มึงโยนค้อนใส่แค่ทีเดียวมันก็ตายแล้ว ติดคายอย่างนี้เลยสเกิร์ตแขนติด เออ เรามาทดสอบ damage ของออกกันเลยดีกว่าโยนเข้ามาเลื่อนหายไปสามร้อยเจ็ดสิบห้านะครับนะถือว่าเบากว่าก่อนนิดเดียวเองนะเออแล้วบอกโยนเขาใส่ดินี่ถือว่าเจ็บหนักอยู่นะครับนะนิดเดียวโอ้โหนี่เต็มเต็มเลยนะครับนะแต่ผมบอกเลยว่ามันไม่สามารถทำให้ เอ พี เอส ขยับได้หรอกแต่ก็ขยับได้อยู่นะนิดนึงลองเข้าไปใกล้มาดูว่าจะเป็นยังไงนะครับนะโอ้โหมึงจะโยนค้อนอีกถ้าแอนิเมชันไปแล้วการโจมตีก็ต้องตามไปนะครับนะมันจะไม่เหมือนกอเนาะถ้ากอแบบมันจะปาค้อนใช่ไหมแต่ว่าถ้าเราไปอยู่ใกล้มันมันก็จะไม่ปาซึ่งผมสามารถจุกเออค้อนของมันได้นะครับเพราะว่าค้อนมันก็ไม่ได้เร็วอะไรมากนะครับนะสามารถจุกได้แต่จากที่สังเกตนะครับหลังจากที่ค้อนมันกระทบจากอะไรก็แล้วแต่มันจะระเบิดนะครับนะซึ่งจะสร้าง damage กระจายเพราะฉะนั้นออกจะเป็นสาย mage นะครับรวมถึงการโจมตีธรรมดาด้วยนะครับซึ่งมันจะมี sparkle เหมือนกับ golem เลยซึ่งจะทำ damage เป็นวงกว้างนะครับนะเพราะฉะนั้นออกนะครับนะสามารถทำ damage ทั้งระยะไกลและระยะใกล้เป็น damage เวททั้งหมดเลยนะครับ ลองให้มันเจอกับคู่กัดตลอดกาลอย่างกอแฮมเมอร์ดูนะครับนะซึ่งตอนนี้ออกปาคอมาแล้วเพราะระยะไกลกว่ากอนะครับนะแล้วก็ปาคอทีนึงกอตาย เดี๋ยวปาสองทีกอตายส่วนออกเลื่อนไม่ลดแต่ว่าราคากอมันเยอะกว่าออกอีกนะ ลองระยะใกล้ดูนะครับนะว่าใครจะเก่งกว่ากันในเชิงระยะใกล้นะครับนะซึ่งไม่มีการปาทั้งสิ้นก็อาจจะชนะก็ได้นะทุบพุง <laughs> ทุบพุงไปเลยนะทุบหน้าตะกี้ทุบพุงนะครับนะเออพุงมันอ้วนจริงเว้ยพุงมันยุยๆน่ารักดีนะครับนะฟาดไปทีนึงว่าไงว่าไงปาค้อนใส่อ้าวว่างเอา <laughs> โดนฟาดหน้าตายอยู่ดีนะเดี๋ยวก่อนทั้งระยะใกล้ระยะไกลมึงก็แพ้ยังไงกันแน่เนี่ยกอ เอาเป็นว่าลองเป็นระยะกลางดูนะครับนะโอเคโอ้โหค้อนชนค้อนนะครับนะค้อนออกนี่แตกสลายไปเลยเอากอโอ้ยอีกแล้วนะครับนะมันสามารถ cancel การปาค้อนของออกได้มาดิไอออกว่าไงโอ้โหเรียบร้อยได้โอ้อย่างนี้นี่เองนะครับนะที่ราคาเยอะกว่าเพราะเหตุนี้นี่เองมันดวงดีไงครับ เออกอเป็นตัวละครที่ต้องใช้ดวงในการต่อสู้ใน team fight เป็นอย่างมากนะครับนะเออซึ่งถ้ากอปาไม่โดนก็เหมือนมันทำ damage ไม่ได้นั่นเองลองออกสี่ตัวปะทะกอแปดตัวดูนะครับผมบอกเลยว่าโอ้โห cancel skill ได้หมดนะครับแต่คราวนี้มึงโดนเต็มๆเลยเพราะว่ากอนะครับนะมีเลือดที่น้อยแล้วก็พอโดน damage ทีสองทีก็ตายห่าแล้วนะครับนะตายตายกันละเนระนาดเลยรวมกับการที่ Orc Lord มันโจมตีเป็น เอ โอ อี ด้วยนะครับนะโอกาสโดนก็เยอะมากแล้วซึ่งตอนนี้นะครับนะเหลือกอตัวเดียวกอบอกว่าไงเออตายนะครับโอ้เนี่ย Orc Lord สี่ตัวสามารถชนะกอแปดตัวได้นะครับนะผมบอกเลยว่ามันโหดมากไอ้พวกออกเนี่ยก็ขึ้นชื่อว่า Inferno มันก็ต้องโหดเป็นธรรมดา
Okay.
งั้นเอาเป็นว่าวันนี้ผมขอพูดถึงเรื่องกอแฮมเมอร์ไปด้วยละกันนะครับซึ่งผมเคยทำคลิปไปแล้วเนาะแต่ว่าคลิปนั้นมันแบบ กระโปงกระโหลกกระลาเกินไปนะครับนะก็เลยไม่ค่อยอยากลงเท่าไหร่นะครับซึ่งตอนนี้ก็สังเกตได้ว่าทำไมกอมันไม่ปาค้อนสักทีเนี่ยผมอยู่ไกลพอที่กอมันจะปาแต่ว่ามันไม่ปานะครับนะเป็นเพราะอะไรกันมันเป็นเพราะความผิดพลาดของ เอ ไอ ที่ผู้พัฒนาเขาสร้างมานะครับนะเขาลงโปรแกรมไว้ว่าถ้าอยู่ในรัศมีที่ต้องโจมตีระยะใกล้มันก็ต้องโจมตีระยะใกล้จนกว่าศัตรูจะตายหรือโจมตีแล้วศัตรูอยู่ห่างออกไปในระหว่างที่โจมตีนั้นจนถึงรัศมีที่ต้องปาค้อนได้นั่นเองนะครับอาจจะฟังดูเข้าใจยากนิดนึงนะครับซึ่งตอนนี้โอ้โหผมยาส้นตีน <laughs> เกือบโดนค้อนกอเลยตะกี้นี้และวิธีการแก้นะครับนั่นก็คือนี่เอายังยังไม่ครับยังไม่ครับนะนี่นี่อืมโอเคนะครับมันโยนเรียบร้อยแล้วนะครับนะเทคนิคก็คือระหว่างที่มันโจมตีระยะใกล้เนี่ยให้คุณออกห่างมาจนถึงเซ็นเซอร์ที่มันจะต้องโจมตีระยะไกลเพราะว่าหลังจากที่แอนิเมชันการโจมตีระยะใกล้สำเร็จเสร็จสิ้น เอ ไอ ก็จะคำนวณอย่างรวดเร็วว่าศัตรูนั้นอยู่ในระยะที่สามารถปาค้อนได้หรือไม่ถ้าไม่ได้มันก็จะเดินเข้ามาโจมตีปกตินะครับนะแต่ถ้าเราเดินหนีมันก็จะไม่โจมตีเราแบบนี้นั่นเองนะครับนะหลังจากเนี่ยแบบนี้เออแต่ถ้าระบบ เอ ไอ ตรวจสอบว่าเอ้ยเราสามารถปาค้อนได้แล้วนะมันก็จะปาค้อนใส่เรานั่นเองนะครับซึ่งแค่ผมสัมผัสตัวมันผมก็เสียเลือดแล้วนะและบางครั้งมันก็จะปาค้อนระยะประชิดแบบนี้นะครับนะเออโดนหน้าเต็มๆเลยซึ่งค้อนก็จะปาทีละสี่ร้อยนะครับแบบตายตัวเลยนี่นะครับนะหายไปเลยสี่ร้อยแต่ก็ก็ถือว่าเป็นตัวละครที่มีข้อเสียเยอะมากๆอยู่ดีนะครับนะ ข้อเสียของกอที่เห็นได้อย่างชัดเจนยิ่งกว่า โฟร์ เค นั่นก็คือถ้ามันเจอสิ่งที่เป็น static ค้อนกอจะไม่สามารถทำอะไรได้เลยและถ้ายิ่งค้อนกอมันไปติดกับสิ่งที่เป็น static บอกเลยว่ากอจะไม่มีทางได้ค้อนคืนแบบนี้เลย <laughs> เนี่ยมันต้องเดินไปหยิบเองนะครับนะซึ่งถ้ามันเดินไปหยิบเองเนี่ยมันจะช้ามากมันจะยาวนานมากนะครับนะเพราะว่ามันเดินช้าเอาผมลองล่อค้อนกอดูว่ากอมันจะค้อนติดนะครับนะลองดูโอ้โห นี่มาเลยเอาใหม่ใหม่นี่คราวนี้นะครับนะคอมันติดเนี่ย <laughs> เป็นไงล่ะตอนนี้นะครับนะผมตั้งให้มันไม่สามารถเดินเข้ากำแพงได้มันก็จะโง่แบบนี้เลยนะครับซึ่งมันเจอบ่อยเวลามันอยู่ที่ขอบ map นะเพราะว่าขอบ map มันจะมีกำแพงล่องหนอยู่นี่ก็เป็นข้อเสียของกอแฮมเมอร์ใน teamfight ถ้ามันไปอยู่ตรงขอบ map นะครับมาเออแต่ถ้าเป็น Orc Lord ก็เหมือนเอาข้อเสียของกอมาเปลี่ยนเป็นข้อดีนะครับนะก็คือเห็นไหมครับอ่ามันสามารถทำ damage ใส่เราได้เพราะว่ามันจะระเบิดด้วยนะครับนะเป็นสะเก็ดระเบิดเนาะซึ่งมันก็จะไม่แรงเท่าถ้าเราโดนจังๆถ้าเราโดนแค่สะเก็ดมันก็จะเบากว่าใช่ไหมครับเออและ Orc ก็ไม่มีทางค้อนติดอย่างแน่นอนเพราะว่าค้อนมันไม่ได้กลับมาเนาะและค้อนมันก็สามารถระเบิดแล้วเราก็เสกขึ้นมาใหม่ได้นะครับนะและข้อดีอย่างหนึ่งของ Orc ก็คือมันสูงนะครับนะเออตัวมันตัวสูงกว่ากอทำให้มันสามารถปาข้ามกำแพงได้แบบนี้เลยนะครับ แต่ข้อดีของกอก็กลายเป็นข้อเสียของ Orc เลยนะครับนั่นนั่นก็คือค้อนของ Orc มันทำให้ตัวละครที่มีขนาดใหญ่กว่า Orc ไม่สามารถกระเด็นได้นะครับแล้วข้อเสียของกอแต่กลายเป็นข้อดีของ Orc นะครับนะนั่นก็คือเออเซนเซอร์นะครับนะถ้าเราอยู่ใกล้มันก็ตีระยะไกลถ้าเราอยู่ไกลมันก็ตีระยะไกลแบบแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับนะเป็นอะไรที่ตายตัวและเข้าใจง่ายกว่ากอหลายเท่าเลยนะครับอือหือ Orc ถือว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่สามารถรองรับการตกที่สูงถึง ห้า เมตรได้เลยนะครับนะเออซึ่งก็เหมือนกับโกสล็อกเลยที่รองรับการตกที่สูง ห้า เมตรเหมือนกัน แต่ว่าถ้าเป็นโกเลมมันก็จะเสียเลือดนะครับส่วนตัวละครที่มีขนาดเล็กมันก็จะเสียเลือดมากนะครับนะเพราะว่าขนาดมันเล็กกว่าพวกตัวพวกนั้นนั่นเองนะครับนะไม่ว่าจะเป็นเออเฮสเดฮักเฮลฮาหรือว่าเซเบอร์โกก็จะเสียเลือดเยอะกว่านะครับนะเพราะว่าขนาดมันตัวเล็กกว่านั่นเองสำหรับ Orc Lord นะครับนะมีเลือดที่ สองพัน นั่นเองนะครับซึ่งก็ตรงข้ามกับกอที่มีเลือดแค่เจ็ดร้อยเท่านั้นเองอีกสิ่งที่หลายคนอาจจะยังไม่รู้ก็คือผมนะครับนะที่เป็นตากล้องสามารถนี่หยุดค้อนของ Orc ได้นะครับเพราะตากล้องก็ถือว่าเป็นตัวละครที่มีบทบาทเหมือนกันนะครับนะนี่นะครับนะค้อนกอยังติดอ่ะเออสำหรับกอนะครับนะเป็นสาย carry โจมตีใส่พวกเดียวกันเองไม่เป็นอะไรนะครับกอเป็น carry fighter ที่ผมก็ไม่ได้อยากจะเรียกมันว่า fighter สักเท่าไหร่แต่มันแค่โจมตีระยะใกล้ได้นะครับนะก็ให้เป็น carry fighter ไปแล้วกันนะส่วน Orc Lord ที่เป็น mage นะครับนะโจมตีใส่พวกเดียวกันเองไม่เป็นอะไรนะครับแต่ว่าถ้าสัมผัสตัวเพื่อนมันก็จะระเบิดทันทีเลยนะครับนะถึงจะไม่เสียเลือดก็ตาม Orc Lord นั้นเป็น mage สมัยใหม่ทำให้โจมตีใส่พวกเดียวกันเองไม่เป็นอะไรแต่ถ้า mage สมัยเก่ามันจะโจมตีใส่พวกเดียวกันเองเสียเลือดนะครับนี่อย่างเช่นล็อกเก็ตอิลีอยู่นี้เลยแต่ทำไมมันตีเบาจังว่าขนาดผมปรับ damage คูณสิบแล้วเนี่ย <laughs> ก็จะเป็นเพราะว่าขนาดของกอริลลายักษ์มันตัวใหญ่นะครับทำให้ไม่โดนจังๆนั่นเอง โดยปกติแล้วสาย carry ล้วนหรือ mage ล้วนเช่นไอ้พวกแวนเฮลซิงเนี่ยมันจะหนีเวลามีตัวละครเข้าใกล้มันใช่ไหมครับแต่ถ้าเราตั้งมันการนะครับนะมันก็จะยืนสู้เลยมันจะไม่หนีแม้แต่ตัวละครฝั่งตรงข้ามจะมาโจมตีมันแล้วก็ตามและถ้าเป็น Orc นะครับนะซึ่งไม่ใช่สาย carry ล้วนหรือ mage ล้วนแต่ว่าสามารถโจมตีระยะไกลได้เนี่ยมันจะยิงอยู่นิ่งหรือเปล่าโอเคไปดูกันอ้าว Orc มันจะเดินนะครับนะขนาดผมตั้งการแล้วเนี่ยโอ้โหตายห่าหมดเลยป้างโอ้โหค้อนไปทีเดียวตายยกแถบนะครับนะหรือ Orc ตัวเดียว Orc สองตัวนะครับนะโยน โอ้โหเรียบร้อยนะครับที่ขนาด Orc มันตกลงมาตายห่าหมดมันยังชนะแวนเฮลซิงเว้ยเฮ้ย ตัวละครที่โจมตีระยะไกลเท่านั้นอย่างคอมมานโดนะครับนะเป็นเพียงตัวละครเดียวที่แม้เราจะอยู่ใกล้มันเท่าไหร่มันก็จะยิงเราเหมือนเดิมนะครับนะเพราะมันมีความกล้าหาญนั่นเองแล้วผมโดนแก้พิษมันมันก็ไม่เป็นไรด้วยนะครับสำหรับ เอ พี เอส แล้วคอมมานโดโบนะครับนะนี่ฮะมันจะยืนตีระยะประชิดเลยนะมันโคตรโหดเลยนะครับนะแต่ถ้าเป็นแวนเฮลซิงเนี่ยมันจะหนีนะครับแต่นี่ผมตั้งเป็นการ์ดไว้มันก็เลยไม่หนีนั่นเองนะครับอันนี้ก็คือข้อดีของการตั้งเป็นการ์ดแต่ก็ต้องดูด้วยนะครับนะว่าเราควรตั้งเป็นการ์ดหรือเปล่าใน teamfight นะครับซึ่งผมสามารถหลบกระสุนได้ด้วยนะ เห็นไหมล่ะเนี่ยกระสุนเนี่ยมีแค่คอมมานโดเท่านั้นที่ยิงผมโดนนะครับเอาจริงมันก็ยิงไม่โดนนะแต่ผมอยู่ในองศาที่มันยิงโดนได้นั่นเองนะครับแล้วก็แพ้
แล้วก็แพ้
เรียบร้อยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอแค่นี้สำหรับการเล่นตัวละคร Orge Lord นะครับนะแล้วเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายแล้วเจอกันบาย อันลืมบอกไปมันเข้ามาในเดือนพฤษภาคมจะคลิกซ้ายหรือขวาก็ได้นะมันคลิปของฟัตจีแล้วก็เอจิกโปนะครับบ๊ายบายแล้วเจอกันบาย